เราจะไปดูที่ฮ่องกงกันหน่อย ซึ่งล่าสุดนะครับทางจอห์นลีผู้บริหารสูงสุดของฮ่องกงที่เพิ่งจะเดินทางมาร่วมการประชุม APEC ที่ประเทศไทยนะครับ ตอนนี้เดินทางกลับไปถึงฮ่องกงแล้ว แล้วก็เพิ่งถูกตรวจพบนะครับว่าเขาติดโควิด ซึ่งก็ไม่แน่ใจนะครับว่าติดในระหว่างการเดินทางมาประชุม
อืม
APEC ที่ประเทศไทยหรือเปล่า หรือว่าติดมาจากใคร
ค่ะ
รัฐบาลฮ่องกงเปิดเผยในวันนี้ว่า จอห์นลีผู้บริหารเขตปกครองพิเศษฮ่องกงมีผลตรวจโควิด-19 เป็นบวกนะครับหลังจากที่เข้าร่วมการประชุมสุดยอดผู้นำเขตเศรษฐกิจ APEC ที่กรุงเทพและขณะนี้ผู้นำฮ่องกงคนนี้ก็กำลังรับการกักตัวตามคำแนะนำของศูนย์คุ้มครองสุขภาพโดยจอห์นลีจะทำงานจากที่บ้านในระหว่างการกักตัวอย่างเคร่งครัดขณะที่ไม่มีรายงานนะครับว่ามีเจ้าหน้าที่คนอื่นในคณะผู้ติดตามไปร่วมประชุม APEC ของฮ่องกงติดโควิดด้วย มีรายงานว่าในระหว่างการประชุม APEC จอห์นลีก็ได้พบกับผู้นำหลายคนนะครับไม่ว่าจะเป็นสีจิ้นผิงประธานาธิบดีจีนแล้วก็ผู้นำอีกหลายประเทศอย่างพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีของไทยลีเซียนลุงนายกรัฐมนตรีของสิงคโปร์และก็โจโกวีโดโดประธานาธิบดีของอินโดนีเซีย โดยนี่ก็เป็นภารกิจเข้าร่วมการประชุม APEC ของนายลีนะครับเป็นการเยือนต่างประเทศเป็นครั้งแรกหลังจากที่เขารับตำแหน่งผู้นำฮ่องกงในเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาและเขาก็หวังจะใช้เวทีนี้เพื่อเปิดตัวฮ่องกงในเวทีโลกหลังจากที่ฮ่องกงได้ดำเนินมาตรการควบคุมโควิดนะครับอย่างเข้มงวดมาตลอด3ปีที่ผ่านมาซึ่งก็ส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจของฮ่องกงอย่างหนัก โดยเมื่อเดือนกันยายนฮ่องกงก็เพิ่งจะยกเลิกมาตรการกักตัวที่โรงแรมสำหรับผู้ที่เดินทางเข้าฮ่องกงแล้วแต่ยังคงมีมาตรการบังคับสวมหน้ากากอนามัยต้องมีบัตรผ่านรับรองการฉีดวัคซีนแล้วก็ต้องมีการสังเกตอาการนาน3วันหลังจากที่เดินทางเข้าฮ่องกงที่ห้ามนักเดินทางนะครับเข้าไปในสถานที่บางแห่งเช่นร้านอาหารหรือว่าบาร์ในช่วงเวลา3วันนี้ แม้ว่าตอนนี้ฮ่องกงจะยกเลิกมาตรการกักตัวแล้วแต่ว่าจำนวนนักเดินทางนะครับที่เดินทางเข้าฮ่องกงในเดือนตุลาคมที่ผ่านมายังคงลดลงเกือบ 98% เมื่อเทียบกับเดือนเดียวกันในปี 2019 ก่อนที่จะมีโควิดและเศรษฐกิจของฮ่องกงก็ยังคงอยู่ในภาวะถดถอยเป็นครั้งที่ 2 ในรอบ 3 ปีโดยหดตัวไปกว่า 4.5% นะครับในช่วงเดือนกรกฎาคมถึงเดือนกันยายนหลังจากที่หดตัวไป 1.3% ในไตรมาสก่อนหน้าครับ